ก็ต้องขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ สิ่งที่ไม่ได้ไปต่อในปี สองพันยี่สิบหก ของ Minecraft นะครับคือหนึ่งเลยนะครับ
Rubén es mi mejor amigo.
คุณรู้ไหมเกม Minecraft เกมหนึ่งที่วันนี้ไม่มีทางซื้อได้อีกแล้ว และไม่มีวันภาคต่อนั่นก็คือโลโก้ก็ไม่ใช่นะคือ Minecraft Story Mod นี่เองทุกคน ก็คือเกมเนี่ยอธิบายสั้นๆว่า Minecraft Story Mod คือเกมแนวเลือกบทสนทนาเน้นเนื้อเรื่องไม่ใช่ขุดบล็อกอิสระตัวเอกคือแจน การเลือกของเขาคือมีผลกับเรื่องราวนะครับ คือภาพประกอบจะมี gameplay content นะครับตัวละครหลักก็เป็นเจนเบต้าแล้วก็ลักกี้นะครับผมเนื้อเรื่องโดยรวมก็คือเล่าให้อินเนาะคือโลก Minecraft กำลังมีภัยนะครับ The Order of the Stone นะเป็นตำนาน ผู้เล่นต้องตัดสินใจหลายครั้งนะเน้นคำว่าทุกการเลือกมีผลกับความรู้สึกของคุณนะครับ พูดเป็นบัคลิสชัดๆนะครับเนื้อเรื่องเข้มเลือกทางเดินเลือกได้ เสียงพากย์คุณภาพสูง ตัวละครมีเสน่ห์ใช้ซีนดราม่าเรียกอารมณ์ ข้อเสียและเหตุผลที่เกมไม่ได้ไปต่อ ก็คือตรงนี้คือจุดพีคคือทุกคนคือ gameplay ซ้ำๆไม่เหมือน Minecraft ที่หลายคนคาดหวัง คนดูเยอะแต่คนซื้อจริงแม่งน้อยชิบหายนะครับทำไมเกมนี้ถึงหายไปแบบว่าแบบตรงๆคือ Terrorist Gamer นะครับล้มละลายปัญหาลิขสิทธิ์เกมถูกถอดจากร้านทั้งหมดพูดประโยคนี้ได้เลยก็คือนี่คือ Minecraft เกมเดียวที่คุณอาจจะไม่มีวันได้เล่นอีกนะครับปัจจุบันยังไม่มีขายนะทุกคนไม่มีซีนสามไม่มี remaster เล่นได้เฉพาะคนที่ซื้อไว้เท่านั้นนะครับ
The series and to be in the next episode is crazy.
The character I play is Stampy, which is basically me. <laughs>
อันดับที่สองก็ไม่ค่อยสบายให้ผมเจ็บคออยู่ตอนนี้ครับผมแต่ก็อัดคลิปให้ทุกคนดูนะครับผมก็ต้องขอบคุณมากเลยนะครับคือในเกมนะครับเนี่ยมันจะไม่มีการอัปเดตใหญ่เข้ามาแล้วนะครับผม Minecraft ยังอัปเดตอยู่นะครับแต่ไม่มีอัปเดตที่เปลี่ยนเกมทั้งระบบเหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนเนี่ยอัปเดตครั้งใหญ่มีตัวอย่างเช่น Nether อัปเดตเปลี่ยนนรกทั้งมิติ Cover and Cliffer โลกใหม่ถ้ำใหม่อัปเดตอัปเดตทะเลใหม่ทั้งหมดเล่นแล้วรู้สึกนี่ Minecraft คนละเกม ตอนนี้ปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก ไม่มีแบบนั้นนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นแทนก็คือเพิ่ม mod ทีละตัว เพิ่มบล็อกเล็กๆ ปรับ เอ ไอ นิดหน่อย เพิ่มของจุกจิก เล่นแล้วรู้สึกแบบเหมือนเดิม แค่มีอะไรเพิ่มนิดหน่อย Minecraft Mojang เลิกทำอัปเดตใหญ่ พูดในคลิปนี้แบบเกมเก่าผู้เล่นเยอะมาก ต้องดูแลหลายแพลตฟอร์ม อัปเดตใหญ่หลายแพลตฟอร์มอะอัปเดตใหญ่เสี่ยงบั๊กหนัก เลยเลือกเล็กแต่ชัวร์ Minecraft ไม่ได้หยุดพัฒนาแต่หยุดทำอัปเดตยักษ์ ไม่มีอัปเดตใหญ่ไม่ใช่เกมตาย แต่เกมโตเต็มที่แล้ว จากการเปลี่ยนโลกกลายเป็นการเติมรายละเอียด ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับฟัง ผมไม่ไหวจริงทุกคนมันไอละไม่ไหวเจ็บคอมากเลยครับ ต้องขอรักษาตัวไปประมาณ สองสาม วัน แต่จากนี้ผมก็จะลงคลิป short ไปนะครับทุกคน โอเค ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม บ๊ายบาย